กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาแม่สาวหน้ามนคนหน้าตาดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LIMIT TIME TOUR ครับผม และวันนี้เราอยู่กันในช่วงของ LIMIT Time News นะครับ จะพูดถึงข่าวเกี่ยวกับรถ motorcycle กันบ้างนะ โดยวันนี้จะพูดในหัวข้อของ giorno plus 160 จะมาไหม และจะมาเมื่อไหร่นะครับ นับได้ว่าเป็นกระแสตามคาดไม่ผิดไม่พลาดอะไรจริงๆสำหรับ Honda giorno plus นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะ และได้เริ่มมีการทยอยส่งตัวรถไปยัง dealer ต่างๆ ตามหัวเมืองต่างๆ ทั่วประเทศแล้วเลยครับ โดยเป็นรถ motorcycle automatic สไตล์ modern คลาสสิกในแนวแฟชั่นที่มีความพรีเมียมสุดในกลุ่มของสกูตเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc เลยก็ว่าได้ และได้ขุมพลังเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus หนึ่ง สูบ สี่ วาล์วโดยมีการพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องยนต์ของ Honda Lead หนึ่งสองห้า นั่นเอง แน่นอนครับว่ามันมาทีหลังมันก็ย่อมดีกว่านะ โดยจะได้ชุดเฟืองท้ายของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ และได้เสื้อสูบด้านบนเนี่ยมาจาก Lead หนึ่งสองห้า นั่นเอง และได้รับพละกำลังขนาดนี้เนี่ยหน้าตาก็โคตรที่จะหล่อขนาดนี้เนี่ย feeling การขับขี่ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ โดยช่วงล่างเนี่ยรอบนี้พี่ Honda แกก็ให้มาค่อนข้างดีด้วยนะ อีกทั้งยังได้ล้อ สิบสอง หน้าหลังเนี่ยหมดห่วงเรื่องของการขี่ตกหลุมตกบ่อแล้วทรงตัวไม่อยู่อย่างรุ่นพี่อย่าง Lead หนึ่งสองห้า เลยนะครับ และก็มีบางคนครับสอบถามเข้ามาเหมือนกันว่ารุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ จะมาไหม Giorno Plus หนึ่งร้อยหกสิบ จะมาหรือเปล่าอะครับพี่ โดยส่วนตัวของผมนะครับคิดว่ายังไงมันก็น่าจะมาแน่นอน ส่วนมันจะมาช้าหรือว่ามาเร็วยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อไป โดยส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้น คิดว่ามันน่าจะมาอย่างเร็วสุดก็ปลายปีนี้ หรือว่าช้าสุดก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยข่าวนี้นี่มีมูลอยู่ครับ เพราะว่า เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่อินโดนีเซียนะครับมีการพบการจดทะเบียนสิทธิบัตรของรถที่มีชื่อรุ่นว่า Honda Stylo ซึ่งจดทะเบียนเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง cc นะครับคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยหกสิบ และมีกระแสข่าวว่ามันจะเป็นรถในแนวทางของสกูตเตอร์คลาสสิกทรงย้อนยุค ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นที่ถกเถียงกันเหมือนกันครับว่ามันจะเปิดตัวที่อินโดนีเซียหรือว่าเปิดตัวที่ไทยก่อน แต่เอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยนะครับที่อินโดนีเซียก็ยังไม่ได้เปิดตัวเลย และรถรุ่นดังกล่าวเนี่ยสรุปก็คือมันมาเปิดตัวที่ไทยก่อนนั่นเองนะครับ แต่จากการเปิดตัวที่ผ่านมาก็จะพอทราบกันครับว่าการเปิดตัวของมันเปิดตัวเพียงแค่รุ่นเดียวนั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc เท่านั้น ส่วนตัว หนึ่งร้อยหกสิบ cc นั้นยังไม่มาเลยนะครับ หลายคนก็คิดว่ามันจะมาไหม เกิดคำถามขึ้นมาครับว่ามันจะมาตอนไหน ในบางข่าวเนี่ยบอกว่า Giorno Plus หนึ่งหกศูนย์ จะมาในรอบนี้ไงครับผม ซึ่งวัยรุ่นไทยอย่างเราเนี่ยหัวใจมันเรียกร้องความแรงอยู่แล้ว มันรอไม่ได้ เรียกได้ว่าถ้ารถไม่เหินไม่มีแรงเดินไปซื้อกับข้าวเลยครับ ผมต้องบอกตรงนี้แล้วกันครับว่าถ้าให้ผมเดานะ มันน่าจะมาปลายปีก็อย่างที่บอกไปหรือไม่ก็ต้นปีหน้านะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ที่ให้มาก็น่าจะเป็นบล็อกเดียวกันกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าให้ผมเดานะ รูปลักษณ์หน้าตาก็คงจะคล้ายๆกับ Giorno Plus หนึ่งสองห้า นั่นแหละ แต่อาจจะเพิ่มเรื่องของความพรีเมียม และรูปลักษณ์หน้าตาที่อาจจะดูทรงใหญ่กว่า Giorno Plus หนึ่งสองห้า สักเล็กน้อยอย่างแน่นอน โดยราคาขายของมันก็น่าจะอยู่แถวๆ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ คาดว่าไม่น่าจะเกิน พี ซี เอ็กซ์ อย่างแน่นอน ซึ่ง พี ซี เอ็กซ์ รุ่น เอ บี เอส Midnight Red Edition เนี่ย ราคาแนะนำจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ในวงเล็บว่า dealer ทั่วไปเนี่ยน่าจะขายเป็นแสน up นะครับในส่วนนี้นะ ในส่วนนี้เราคงต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าจะเปิดตัวที่ไทยหรือว่าอินโดนีเซียก่อน คาดว่าอีกไม่ช้าเนี่ย Stilo หนึ่งสองห้า คงจะได้มีการเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียอย่างแน่นอน โดยจะเป็นการเปิดตัวรถ Giorno Plus นั่นเองเลยครับ แต่คงจะใช้ชื่อว่า Stilo หนึ่งสองห้า นะ และในการเปิดตัวครั้งนี้ผมมีความเชื่อว่าอินโดนีเซียเนี่ยน่าจะมีการนำ Stilo หนึ่งหกศูนย์ มาเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปลุ้นกันว่าจะเปิดตัวที่ไทยหรือว่าที่อินโดนีเซียก่อนนะ ส่วนตัวผมมีความคิดเห็นว่ามันน่าจะเปิดตัวที่อินโดนีเซียก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆเลยครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Giorno Plus หนึ่งร้อยหกสิบ เพื่อนคนไหนอยากได้คลาสหนึ่งร้อยหกสิบ บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือคิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc ก็เพียงพอแล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องอยากได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เลย เพราะแน่นอนครับว่าเครื่องแรงขึ้นก็กินน้ำมันที่มากขึ้น ถ้าขับขี่ในเมืองเพียงทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า cc เนี่ย ก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ว่าสำหรับคุณแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สำหรับวันนี้ผม F Limit Time Tour คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนเสียเงินอย่างมีความสุขครับผม บ๊ายบาย สวัสดี See you again จ้า